และมาครับกับโหมดใหม่ที่จะเข้ามานั่นเองนะก็คือโหมด Dodgeball นั่นเองนะครับแล้วโหมดนี้เข้ามาวันไหนเข้ามาวันที่ 4 สิงหานะครับและวิธีการเล่นเนี่ยเล่นยังไง โดยการเล่นเนี่ยครับจะแบ่งออกเป็น 2 ทีมนะแต่ละทีมเนี่ยครับจะมีผู้รอดชีวิตด้วยกัน 3 คนก็คือทีมละ 3 นั่นแหละ โดยแต่ละทีมเนี่ยครับจะต้องทำการเก็บบอลและปาใส่ฝั่งตรงข้ามเพื่อรับคะแนนไปนะ โดยสนามที่จะใช้เล่นกันเนี่ยครับเป็นสนามพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ โดยเมื่อเข้าไปเล่นเกมเนี่ยครับต่างฝ่ายนะครับจะเริ่มจาก0คะแนนนะ และโดยกติกาเนี่ยครับเมื่อเราเก็บบอลและปาใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับการปาบอล1ครั้งจะทำให้บาดเจ็บครึ่งหนึ่งและเมื่อปาบอลโดน2ครั้งเนี่ยครับผู้รอดชีวิตคนที่ถูกปาบอลเนี่ยจะถูก reset กลับไปเกิดใหม่นะและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับฝั่งที่ปาเนี่ยจะได้รับคะแนน1แต้มนั่นเองนะ และเมื่อใกล้หมดเวลาเนี่ยครับก็คือ2นาทีสุดท้ายของเกมนั่นเองนะจะเป็นช่วงเวลาบ้าคลั่งนะครับการแข่งขันของเกมเนี่ยครับจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การตีของหนวดนะครับใน map เนี่ยก็จะมีความถี่มากยิ่งขึ้น การ refresh ของลูกบอลเนี่ยครับก็จะมีความพิเศษเป็นอย่างมากอะไรประมาณนั้นเนาะ และผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับย้ำว่าทุกคนยกเว้นสาวน้อยนะสามารถเข้าร่วมได้นะครับแต่ว่าความเร็วหรือว่าอะไรเนี่ยครับจะเท่ากันหมดเนาะก็อยู่แล้วเลย และทีมที่ทำคะแนนถึงเป้าหมายก่อนนะครับหรือว่าทำคะแนนได้มากกว่าอีกฝ่ายจนหมดเวลานะหรือว่าเวลาสิ้นสุดเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเนาะ มาถึงเรื่องของชนิดของลูกบอลนะครับชนิดของลูกบอลเนี่ยครับจะมีอยู่ 3 แบบนะแบบแรกนะครับจะเป็นลูกบอลธรรมดาเนาะมีออร่าสีม่วงนะครับลูกบอลเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษ สามารถโจมตีขว้างปาแบบพื้นฐาน แล้วก็ลูกบอลถัดไปนะครับจะเป็นลูกบอลระเบิดสีแดงนั่นเองนะหลังจากที่เราหยิบลูกบอลนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับมันจะเข้าสู่เวลานับถอยหลัง และจะระเบิดหลังจากสิ้นสุดการนับถอยหลัง หรือถูกโยนเข้าไปที่สิ่งกีดขวาง หรือพื้นที่ในช่วงเวลานับถอยหลัง หลังจากการระเบิดเนี่ยครับการระเบิดเนี่ยครับจะทำให้เกิดการโจมตีผู้รอดชีวิตภายในระยะที่กำหนดคล้ายๆกับระเบิดบอลบอลนะเอาง่ายๆเลย แล้วก็ลูกบอลที่3นะครับลูกบอลออร่าสีเหลืองเนาะผู้รอดชีวิตที่มีลูกบอลสีเหลืองเนี่ยครับจะวิ่งชนเข้าหาศัตรูมันจะโจมตีผู้รอดชีวิตเมื่อโจมตีแล้วลูกบอลเนี่ยครับจะถูกทำลายก็คือรักบี้ forward ไหมเอาง่ายๆเลย เอาจริงๆเนี่ยทุกคนแค่ดูภาพเนี่ยครับผมว่าเข้าใจแล้วนะ คือ <laughs> ผมพูดตรงๆทุกคนผมเจ็บปากมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นร้อนในอีกแล้วผมไม่ชอบกินน้ำตอนนอนเนี่ยมันไม่เข้าใจเนี่ยมันไม่เป็นอะไรไม่รู้แล้วก็เปิดแอร์แล้วก็เนี่ยเรียบร้อยแห้งหลายทุกคนจะสังเกตได้นะครับว่ามีการล่อนด้วยนะก็คือไอ้ปีกบินของนักขายของเล่นนั่นแหละนี่นะปุ่มล่อน และปุ่มข้างบนเนี่ยครับผมคิดว่าน่าจะเป็น skill พุ่งแบบ skill perk บนน่ะอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ ซึ่งโหมดนี้ผมคิดว่าน่าสนุกนะทุกคนเดี๋ยวมาลองเล่นกันเนาะอ่ะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ